สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกับรายการสวรรค์บ้านทุ่งนะคะ เพลงเพราะๆสาระดีๆ ที่เราสองคนนำมาฝากทางช่อง VIP Thailand ค่ะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมแวะเข้าไปให้กำลังใจเราสองคนด้วยที่แฟนเพจ VIP Thailand นะคะ เรื่องราวดีๆ เพลงเพราะๆเพลงเก่าๆนะคะ แล้วก็เรื่องราวของโบราณโบราณนะคะ อยากจะฟังเรื่องไหน อยากจะฟังเรื่องอะไรของไทยๆเรานะคะ ก็แวะกันเข้าไปทิ้งข้อความเอาไว้ค่ะ ผู้ที่จะให้ความรู้กับเรานะคะ ในเรื่องของเพลงเก่า เรื่องของเก่าๆ แต่ตัวเองเก่าหรือเปล่า ไม่รู้ต้องไปถามท่านนะคะ อาจารย์สัมพันธ์พัทลุงผู้เชี่ยวชาญด้านเพลงเก่าค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ ทั้งเก่าทั้งแก่นะครับ
ทั้งเก่าเก่าแต่ไม่แก่สิพี่
ไม่แก่ก็ไม่ได้เพราะว่ารับเงินเดือนแล้ว
ไม่ไม่ไม่ อ๋อจ้ะ
รับเงินเดือนสวแล้ว
อ๋อ
<laughs> ทำไมก็ต้องแก่ไม่แก่ไม่ได้
ค่ะ อืม
<laughs> ถ้าไม่ยอมแก่เขาก็ไม่
เดี๋ยวเขาไม่ให้
ให้เดือนสว
ค่ะ
แต่ยัง
อุ๊ยแต่เดี๋ยวอีกหน่อยจะมีเงินเดือนเด็กแล้วนะ
อ่ะเอาเหรอ
เขาจะมีเงินเดือนเด็กแล้วนะคะ
เด็กเพิ่งเกิดปุ๊บมันได้เงินเดือนใช่ไหม
ได้เงินเดือนค่ะ
เอาเหรอ
เดือนละ400
เด็กนะ
เด็กค่ะ
โอ้ก็ต้องรีบเกิดใหม่เดียว
โอ้ยต้องรีบเกิดใหม่กันละ
ต้องรีบเกิดใหม่ <laughs> จะได้เงินเดือนเด็ก
ค่ะ
โอ้นะครับเอาเราพบกันเป็นประจำนะครับทางช่องเนี้ยนะครับเพื่อจะนำเสนอ
ค่ะ
เพลงเก่าๆ VIP Thailand ของเรา
VIP Thailand ของ เรา ค่ะ
นะครับแล้วก็ต้องขอกราบขอบพระคุณบริษัทแม่ไม้เพลงไทยที่ มอบเพลงให้เรา มาเปิดนะครับวันนี้นะตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปก็เราจะนำเพลงของแม่ไม้เพลงไทยมาเปิดให้ชมกัน
ค่ะ
นะครับทุกบทเพลง แล้วก็ท่านชมเพลงไปแล้วนะครับอย่าลืมชมความสวยงามของมิวสิกด้วย นะครับเมื่อฟังเพลงเพราะๆแล้วอย่าลืมฟังดนตรีที่เขาบรรเลงกันด้วย
ค่ะ
เพราะทั้งหมดนั้น
ฟังให้ครบเลย
ฟังให้ครบเลย
ค่ะ
เพราะว่าเรื่องของเพลงเก่าเพลงดังในอดีตนั้นมันจะ มีความไพเราะทุกอย่างทั้งเนื้อหาของเพลงทั้งดนตรีที่บรรเลง
ค่ะ
กลมกลืนกันไป
ฟังแล้วซาบซึ้ง
ความซาบซึ้ง
ค่ะแล้วก็ถ้าสนใจ นะคะแหมชื่นชอบเพลงนี้อยากจะได้เป็นเจ้าของ
ครับ
เป็นอยู่ในกรรมสิทธิ์อยากจะเปิดฟังตอนไหนก็ได้ ก็โทรศัพท์เข้าไปได้ค่ะ เขาจะมีเบอร์โทรศัพท์ขึ้นให้ตอนที่ขณะที่มี MV อยู่นะคะก็จดหมายเลขโทรศัพท์ไว้แล้วก็โทรศัพท์ไปพูดคุยไปสอบถามกันได้ค่ะ
ครับ
ว่าอยากจะได้เพลงนี้ต้องทำยังไงค่ะ
สอบถามรายละเอียดนะครับจะมีน้องๆคนรับสายอยู่จะมีเจ้าหน้าที่เสียงเพราะๆนะครับ
ค่ะ
ไว้บริการท่านในการ แนะนำนะครับผลิตภัณฑ์
แนะนำว่าเพลงอะไร รุ่นไหนยุคไหนนะคะ อยากจะฟังเพลงไหนอยู่ในแผ่นไหน
ครับ
นะคะ เพลงของใครบ้างจะเอารวมฮิตหรือว่าจะเอานี่เลย
นี่เลย
อาจารย์
อย่างที่ถือนี่พรพิรม
ทูล พระพรพิรมนะคะ
นี่ก็รวมชุดน้ำตาลาไซบัวตูมบัวบานอยู่ในชุดนี้เต็มเลยเพลงดังยุคแรกๆนะครับพ่อไม้ตามเมีย
ค่ะ อืม
ทำไมพ่อไม้ต้องตามเมียด้วย
ค่ะ
เพราะเมียหนี
อืม
นะครับก็ไปฟังดู
ค่ะ
นี่ลมฉาเป็นเพลงแรกที่ร้องบันทึกเสียงนะครับพรมีลมก็อยู่ในชุดนี้
ค่ะ
นะครับรวมไปถึงกระท่อมทองกวาวน้ำตาลาไซ หมายเลขโทรศัพท์ก็ในกล่องนี้ก็บอกไว้ด้วยถ้าต้องการอยากจะโทรไปสอบถามท่านที่ชมหน้าจอไม่ทันนะครับผมบอกให้ทราบอีกครั้งหนึ่งจดไว้เลย 028982500
อ่านได้เหรอพี่
อ่านได้เสียเห็นนั่นเนี่ยมองเห็นนะเพราะใส่แว่น
เห็นนะ
ถ้าไม่ใส่แว่นไม่ได้เรื่องเลย <laughs> นะครับ 028982500 แล้วก็
ค่ะ
024511115
ค่ะ
นะครับโทรไปสอบถามรายละเอียดได้บอกถูกไม่ผิดไม่ผิดตรงกับที่ขึ้นหน้าจอ
บอกถูกนะ ถูกถูก ค่ะ
<laughs> ถ้าไม่ตรงก็โทรมาว่าได้นะ
<laughs> นะคะ
วันนี้เราก้าวสู่เรื่องราวของเสียงเพลงเก่าๆนะครับผสมผสานระหว่างยุคเก่าตอนต้นตอนกลางและก็ตอนปลายเพื่อให้ท่านมีความรื่นเริงบันเทิงใจกันทุกยุคทุกสมัยทั้งทุกกลุ่มของแฟนเพลงของเรา
เสียงเพลงเพราะๆค่ะ ค่ะ
นะ
อยากจะฟัง เพราะว่าแต่จริงๆอ่ะไม่ใช่ว่าคนที่จะฟังเพลงเก่าเนี่ยจะแก่ เดี๋ยวนี้เด็กๆนะวันก่อนเคยไปดูงานประกวดร้องเพลงอยู่งานหนึ่งเด็ก6 ขวบเท่านั้นเองพี่
โอ้ชอบเพลงลูกทุ่ง
ชอบเพลงลูกทุ่งแล้วลูกทุ่งเก่าด้วย
แล้วก็ร้องได้ไปเรา
โอ้โหเพราะมาก
ก็เคยชมเหมือนกันเคยร้องประกวดเพลงของรองดาว
ค่ะ
นะครับเด็ก6-7 ขวบนั่นแหละ
ค่ะ
โอ้โหร้องเพลงเด็กท้องนาเฮ้ยโอ้โหเด็ก7
โอ้โห
ขวบรู้จักเด็กท้องนา
พี่เด็กท้องนานี่ผู้ยังร้องไม่ได้
ทำไม
เก่ามากแล้วร้องยากมาก
เอาสิเป็นเพลงเพราะเพลงหวาน
ค่ะ
นะครับเป็นเพลงดัง
ค่ะ
มากๆ
แล้วเสียงของคุณละอองดาวเนี่ยโอ้โห
เขาก็หวานซึ้งเหมือนกัน
ไม่ ไม่ใช่ว่าจะเรียนกันได้ง่ายๆนะ
เอกลักษณ์เฉพาะตัว
ค่ะ
นะครับอย่าไปเรียนเสียงของท่านเอาแต่เพียง ลีลา
ค่ะ
แล้วก็
ลูกเล่น
แนวเอาแนวลูกเล่นเอากลเม็ดเลยกัน
กลเม็ดเด็ดพลายในการร้อง
ใช่เสียงของท่านนั้นเอกลักษณ์เลยนะครับเรียนแบบไม่เหมือน
ค่ะ ยากยากจริงๆ
<laughs> ยากมาก
ค่ะ
นะครับ
แต่ถ้าเกิดว่าใครเรียนแบบได้นี่สุดยอด
สุดยอดเลย
ค่ะ
ก็จริงๆนักร้องที่คนเรียนแบบไม่ได้มีหลายคนนะ สุรพลเรียนแบบได้มีเสียงคล้ายสุรพลเยอะ
มี ค่ะ
ไพรวรุเพชรก็มีคนร้องคล้ายเยอะ
ค่ะ
ปองบิดาก็ยังมีนะครับชุมพลเหมือนปองเนี่ยร้องเหมือนเป๊ะเหมือนเป๊ะเลย
มี
คงเพชรแก่นนครก็ร้องเหมือนเป๊ะ
ค่ะ
ชายเมืองสิงห์ก็ยังพอมี
มีค่ะมี
สายันเนี่ยก็มี
เด็กผู้ชายอยู่คนหนึ่งอายุเพียงแค่16เท่านั้นเอง ร้องเพลงของอาชัยเมืองสิงห์นะ เหมือนมาก
เมียพี่ไม่ชู้
มี คือเหมียนเหมือนเหมียน <laughs> จะเหมียน
ก็เหมือน เหมียนกันเป๊ะเลย
เหมือนกระทั่งแบบว่าจุดเล็กจุดน้อยของเพลงอะค่ะ
ใช่ไหม
เก่งมากๆเด็กคนนี้แต่น่าเสียดายนะคะ
อืม อืม
เขาอายุสั้นไปนิดนึง
พอไปซะแล้วไม่อยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับเสียดายแมนก็
ก็ อุบัติเหตุ
อ๋อ
ทางรถนั่นเองนะคะ
ครับ
อุบัติภัยป้องกันได้ถ้าไม่ประมาท
ส่วนนักร้องที่ไม่มีใครร้องเรียนแบบได้เลยนะครับจะเห็นอยู่ว่าบนเวทีทุกครั้งไม่มีใครร้องเหมือน
ค่ะมีใครไหม
ก้านแก้วสุพรรณ
ครูกาด
ไม่มี
ค่ะ
หาคนร้องเหมือนยาก
อืม
นะครับแล้วก็ คนอื่นล่ะคนอื่นเหมือนหมดสายันก็เหมือนยอดรักก็เหมือน
คุณสายันก็มีคุณยอดรักก็มีนะคะที่ใกล้
บรรจบเจริญพรนี่เขายังไม่มีใครเหมือนเพราะว่าบรรจบก็ไปเรียนแบบสุรพลมา
ค่ะ มีของอาเพลิน
พี่เพลิน
เพลินพรมแดนมี
ยังพอมี
คนตาบอดด้วย
ใช่ไหมร้องเหมือน
ผู้พิการด้วยร้องเพลงเหมือนอาเพลินมากหลับตานี่นึกว่าอาเพลินร้องเองเลยนะ
ร้องเหมือนเสียงเหมือน
เหมือนมากค่ะน้องหมิงน้องหมิงร้อยเสียงค่ะ
ก็นักร้องนะ น้องหมิงไง นักร้องในอดีตที่ร้องเหมือนเพลินพรมแดนก็อย่างเช่นธานีศรีอุทัยเนี่ยก็เสียงเหมือนแล้วก็สุบินทิพวัฒน์นี่ก็ร้องเหมือนรวมไปถึง ภูพานเพชรปฐมพรเนี่ยก็ร้องเหมือน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราพูดเรื่องเพลงเหมือนแต่ว่าเพลงต่อไปนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลย
แต่ต้องบอกว่าอย่างหนึ่งว่ารายการของเราเนี่ยเปิดต้นฉบับเท่านั้นนะคะ
ต้นฉบับนะครับนักร้องคนนี้มีคนร้องเหมือน
ค่ะ ใครล่ะ
พูดถึงทูลทองใจ
โอ้โห
นะครับ
ทูลทองใจเทพทูลทอง
เทพทูลใจ
เทพทูลเอาขออภัย <laughs> ขออภัยค่ะ
นักร้องรุ่นหลังนี่ร้องเหมือน นักร้องรุ่นก่อนก็จะมี ภูมิปิญโยนี่ร้องเหมือนทูลทองใจ
ค่ะ
นะครับเพลงที่จะเปิดให้ฟังต่อไปนี้เป็นเพลงที่เกี่ยวข้องกับความรักเลย ความรักต้องไม่ขาดสิ่งนี้นะ สิ่งนี้เป็นสิ่งพโลมใจให้คนรักกัน
ค่ะ อืม
นะครับก็คือจูบ
จูบ
การจูบกันหอมแก้มกันเนี่ย
การจูบการกอด นะคะ
เป็นเรื่องของการถ้าปลูกต้นไม้ก็เรารู้จักพรวนดิน
ค่ะ
พรวนต้นไม้ถ้าพรวนดินบ่อยๆต้นไม้ก็จะเจริญงอกงามรดน้ำพรวนดิน
เจริญเติบโต
รักกันชอบกันถ้าไม่หอมแก้มกันไม่จูบกันมันก็ห่างไกลกันใช่ไหม
มัน
จูบมัดจำ
ค่ะ
เพลงแรก
มาจำไว้ก่อนนะ
มัดจำไว้ก่อน
เพราะว่าจริงๆแล้วสมัยก่อนเนี่ยการที่จะแต่งก่อนที่จะแต่งงานกันเนี่ย เขาจะไม่ถูกเนื้อต้องตัวกันนะ
ใช่
อย่างมากก็แค่เกี่ยวก้อย แค่นิ้วก้อยนะสมัยนี้จับมือ <laughs> กอดกัน
โอบเต็มไหล
<laughs> เออ
นะครับ
สมัยก่อนเนี่ยแค่เกี่ยวก้อยเท่านั้นเองถึงได้มีคำว่าเกี่ยวก้อยขึ้นมานะคะ
ใช่ จูบมัดจำก็แค่เพียงหอมแก้มเบาๆเป็นการมัดจำเอาไว้
หอมแก้มเบาๆมาจำเอาไว้ก่อนว่า
ไม่ได้ทุ่มเทอะไรเลย
แต่เขาจูบกันนี่หมายความว่าเขากำลังจะแต่งงานกันแล้วนะ
ถูกต้อง
ค่ะ
รักกันจริงแล้วนะครับมัดจำเอาไว้เดี๋ยวจะมาแต่ง
ค่ะ มาจำไว้ก่อนค่ะ
นี่เป็นผลงานการประพันธ์ของครูนิยมมารยาทนะครับร้องโดยทูลทองใจเรียบเรียงเสียงประสานโดยครูมงคลอมาตยคุณนะครับวงดนตรีจุฬารัตน์
ค่ะ ติดตามมาด้วย
อันนี้จูบเท่าไหร่เขาก็ไม่รักหอมแก้มแล้วเขาก็ไม่ชอบเขายังหนีไปมีคู่อื่นไปรักคนอื่นเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ เขาจูบไม่หวาน
จูบไม่หวาน จูบไม่ได้ใส่น้ำตาล
จูบเขาต้องหวานด้วย
จูบไม่ใส่น้ำตาล
<laughs> จูบไม่ใส่น้ำตาลต้องหวานนี่เดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยหวานนะคะเดี๋ยวเป็นเบาหวานแย่เลย
ไม่หวาน ใช่ไหม
<laughs> ค่ะ
จูบไม่หวานขาดความประทับใจแฟนก็หนีจากไปเสียงร้องของคุณสอนชัยเมฆวิเชียรนะครับเป็นผลงานการประพันธ์ของครูฉลองผู้สว่าง
ค่ะ โอ้โห สุดยอด อันนี้คือต้นฉบับนะคะแต่ถ้าถามปุ้ยนะ
ต้นฉบับ
<laughs> ปุ้ยจะบอกว่าชอบของคุณสันติ
สันติดวงสว่างนำมาร้องใหม่จนดังเหมือนกัน
<laughs> ค่ะ นำมาขับร้องใหม่อุ้ยดังมากนะ
ดังมาก
ดังมากค่ะ
แต่เพลงนี้ถือว่าต้นฉบับนะครับ
ค่ะงั้นไปฟังเพลงต้นฉบับกันเลยค่ะ
เชิญครับ
ต่างวิงวอนอ้อนรักรอดพรำรักแสนหวานช่ำพี่จูบมาจำตลอดทั้งคืน กอดนวลไว้ แนบกายฟังใจระรื่น อายอกอุ่นนนรักชื่นพี่กอดควันยืนมีจางห่างน้อง จะ มีใครที่ไหนกันเล่าสวยงามเกินเจ้า พี่เฝ้าเล่าลมชมนิ่มเนื้อทอง สุดจะสัน เนินคันเจ้างามข้าวผ่อง ดังหนึ่งพิมพ์ยามยิ้มมองสวัสดรักปองน้องนางนั่งชม จวนแจ้งแล้วนา เดือนตกจะลับตา นกกาต่างคู่หาคู่พิรม นกคู่พี่กอดเจ้าไว้มีอายระทม สองเราต่างเฝ้าชายชม จนสิ้นแสงโคมแห่งจันทร์ พี่ต้องลาก่อนฟ้าสว่างโน้มนวลแนบนางเฝ้าจูบสองปรางเพื่อฝากสัมพันธ์ แต่คืนนี้พี่ไปอย่าได้ไว้วัน คืนใหม่เราค่อยพบกันเพื่อสร้างวิมานชิมพลีที่คอย จูบพี่หวานน้อยไปหน่อย พี่บุญน้อยน้องคอยไม่ได้ จางร้างไกลเหมือนคนใจดำ โอ้ดวงใจ รักง่ายถ่ายเท พอเซแล้วเจ้าก็ซ้ำ สุดเจ็บ จำถึงยามยากจนเปลี่ยนคนจูบตามรอย จูบเขาหวานตึงตรึงแก้ม แม่เดือนแรมน้อยยังแก้มคอย ลืมแล้วรอยรักแรกแหลกลม ก่อนจากลาน้องควรค่าทิ้ง จ่อยิงเสียให้สิ้นลม หรือดาบคมเงื้อฟันให้จมยังดีกว่านี้นะ จูบพี่นี้มันคงกรอย เจ้าไม่คอยพี่ก็ไม่ว่า ลืมสัญญาของชายชาวดิน ที่จน เงินน้องเมินหลบหนี คนมีเขาก็ไปกิน น้องจากดินเห็นดินยากจนเปลี่ยนคนที่จูบมันหวาน